ข่าวสารข่าวแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเรานะคะเป็นประเทศอันดับต้นๆค่ะที่รับการคัดเลือกนะคะให้ถ่ายทำภาพยนตร์ของต่างประเทศนั่นเองรัฐบาลค่ะจึงมุ่งเดินหน้าส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยตามนโยบาย Soft Power ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะยินดีค่ะที่ประเทศไทยของเราเป็นสถานที่ยอดนิยมที่ต่างประเทศมักเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของประเทศไทยเป็นที่ที่รู้จักเกิดการสร้างงานสร้างรายได้รวมทั้งยังมีส่วนในการกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศในโอกาสเดียวกันด้วยโดยในครั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยซึ่งสะท้อนมาจากความเชื่อมั่นในอดีตที่ผ่านมาไทยมีศักยภาพของสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ที่มีความหลากหลายความสามารถของบุคลากรในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเสริมภาคลักษณ์ประเทศตามนโยบาย Soft Power รายงานของกองกิจการภาพยนตร์และวิดีทัศน์ต่างประเทศกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพบว่าในปี 2565 นะคะมีการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยถึง 348 เรื่องโดยในเดือนกันยายนและก็เดือนพฤศจิกายน 2565 มีการถ่ายทำสูงสุดถึง 42 เรื่องเลยนะคะคุณผู้ชมในขณะที่ล่าสุดค่ะในเดือนมกราคม 2566 มีการถ่ายทำไปแล้วถึง 34 เรื่องสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยกว่า 298 ล้านบาทข้อมูลเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2566 ค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยภาครัฐยังได้ให้การสนับสนุนเป็นสิทธิประโยชน์ในรูปแบบของการคืนเงินนะคะ ตามมติของครม.เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ร้อยละ 20 ถึง 30 เป็นระยะเวลาถึง 2 ปี สิทธิประโยชน์หลักอยู่ที่ร้อยละ 20 เมื่อมีการลงทุนในประเทศไทยไม่น้อยกว่า 100 ล้านบาท ส่วนสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมรวมถึงไม่เกินร้อยละ 100 ค่ะร้อยละ 10 ค่ะคุณผู้ชมขออภัยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการปรับเพิ่มการคืนเงินจากเดิมค่ะ 75 ล้านบาทต่อเรื่อง เป็น 150 ล้านบาทต่อเรื่อง จะทำให้เพดานเงินลงทุนสร้างภาพยนตร์ต่อเรื่องเพิ่มเป็น 750 ล้านบาทค่ะ จากเดิมเนี่ย 375 ล้านบาท เพื่อเป็นการรับกับแนวโน้มที่คณะถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศที่เข้ามาในไทย เป็นผู้สร้างรายใหญ่เงินทุนสูง โดยเฉพาะภาพยนตร์ชุดทางโทรทัศน์ ทั้งนี้ในปี 2565 ที่ผ่านมา จังหวัดสถานที่ถ่ายทำยอดฮิตของกองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ 5 อันดับแรก ได้แก่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต สมุทรปราการ เชียงใหม่ แล้วก็พังงาค่ะ โดยรัฐบาลได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย รวมถึงในการจ่ายเงินคืนให้ผู้ผลิตภาพยนตร์ต่างชาติ โดยในช่วง 7 ปี ในช่วง 2560 ถึง 2566 มีภาพยนตร์จำนวนกว่า 45 เรื่อง ที่เข้าร่วมมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย นำรายได้เข้าประเทศเกือบ 9,000 ล้านบาทค่ะ หมุนเวียนเศรษฐกิจในอัตราทวีคูณถึง 17,000 ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะรัฐบาลเชื่อมั่นว่ามาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย จะเป็นอีกหนึ่งในมาตรการที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศและคุ้มค่า เพราะรายได้ที่ได้รับจะส่งถึงประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำทั่วประเทศไทยค่ะ